รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการ Thai Spirit รายการที่จะพาคุณออกเดินทางไปทุกพื้นที่ของประเทศไทย เพื่อตามหาคนเก่งที่สร้างชื่อเสียงไปสู่ระดับโลก เขาอาจจะใช้ชีวิตแบบคุณ หรืออยู่ใกล้บ้านคุณก็ได้ วันนี้เราจะพาคุณไปที่ไหน จังหวัดอะไร เตรียมเก็บกระเป๋าแล้วออกเดินทางไปกับ Thai Spirit กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ปั้นพาทุกคนมาที่ย่านแห่งงานศิลปะกันค่ะ เพราะว่าบุคคลสำคัญของเราในวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่แห่งวงการ artist เลยก็ว่าได้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับเขาคนนั้นกัน ปั้นจะพาทุกคนไปดื่มด่ำกับความงามของศิลปะกันก่อนค่ะ ปัจจุบันแจ้งวัฒนะเป็นหนึ่งในย่านฮอตของกรุงเทพนนทบุรี เป็นพื้นที่ที่มีความโดดเด่นทั้งในแง่ของความเป็นแหล่งงานขนาดใหญ่ แหล่งเชิงพาณิชย์ แถมยังเป็นย่านที่อยู่อาศัย และที่สำคัญค่ะ ยังเต็มไปด้วยงานศิลปะมากมายแบบนี้ เดี๋ยววันนี้ปั้นจะพาทุกคนไปท่องโลกของงานศิลปะกันค่ะ ศิลปะก็มีหลายแขนงนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแขนงที่มาในรูปของความคลาสสิกค่ะ ที่นี่เนี่ยได้รวมเอาวิถีชีวิตแบบย้อนยุคเอาไว้ ทำให้ใครที่ได้มาเนี่ยรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปอยู่ในยุค เก้าสิบ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า ร้านขายยา หรือว่าร้านตัดผมก็ตามนะ ยังมีกลิ่นอายของสมัยก่อนอยู่ เรียกได้ว่ายิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ สิ่งของหรือสถานที่เหล่านี้ก็มีคุณค่ามากขึ้นเท่านั้นค่ะ ร้านตัดผมค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่โมคาแบงคอกนะคะ ที่นี่เนี่ยมีความสวยงามไม่แพ้กับของเก่าแก่จากสถานที่ก่อนหน้านี้ที่เราไปกันเลยค่ะ ให้วันเดินชมงานศิลปะเหล่านี้ทั้งวันก็ไม่มีเบื่อแน่นอน เพราะงานศิลปะเหล่านี้นะคะ มันดีต่อใจมากๆเลย จะสวยขนาดไหนนั้น เราไปเดินชมข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งงานศิลปะที่มาในรูปแบบของอาคารสถาปัตยกรรมนะคะทำให้ทุกคนไม่ต้องไปไกลถึงอิตาลีอีกแล้ว เพราะว่าที่เวนิสช้อปปิ้งมอลล์แห่งนี้ค่ะ ได้เนรมิตเมืองเวนิสประเทศอิตาลี ให้ทุกคนได้ชื่นชมความงามกันแล้วค่ะ นี่เลย เห็นไหมคะว่างานศิลปะเนี่ยเนรมิตได้ทุกอย่างเลยนะคะ แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่ากว่าจะได้ชิ้นงานแต่ละชิ้นออกมาเนี่ยมันยากมากๆเลยนะคะ วันนี้ป้าเลยจะพาทุกคนไปหาคำตอบจากบุคคลสำคัญของเรากันค่ะ ว่าเขาทำยังไงถึงเป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกในสายงานนี้ได้ค่ะ
ชอบครับ
ชอบค่ะ
ปกติก็ชอบอยู่นะครับ
รู้สึกแบบว่ามันลึกซึ้งอะค่ะพี่มันเข้าถึงค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน
ชอบเป็นแนวการวาดภาพการ์ตูนค่ะ ดูแล้วแบบมีความคิดสร้างสรรค์ในการวาดแล้วก็สวยงามมากค่ะ
ผมคิดว่ามันดีนะครับ ได้เพิ่มความสร้างสรรค์ในการทำงานด้วยครับ
ได้ความคิดได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกว่าชื่นชมเขานะคะเขาเป็นคนที่แบบมีความคิดสร้างสรรค์มากอะค่ะไม่งั้นเขาก็คงแบบไม่สามารถสร้างผลงานออกมาได้ขนาดนั้น
ชื่นชมเขานะคะ เพราะมันแต่ละภาพนี่มันยากมากค่ะกว่าจะวาดได้
อยากรู้ว่าแบบเขาต้องฝึกฝนมากขนาดไหนอะค่ะ
อยากรู้ว่าว่าเวลาเขาคิดงานอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเขามีมีความคิดมาจากอะไรอะครับ
เอออยากถามว่ามันยากไหมครับก่อนจะถึงจุดตรงนั้นครับ
บุคคลสำคัญของเราในเทปนี้คือ คุณปอมชาญ หรือปอมทัชมาพันธ์จันจำรัดแสง ศิลปินนักวาดภาพประกอบชาวไทย ผู้เคยร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Nike The Telegraph เอ็ม ที วี และ Oscar ปันเชื่อว่าคุณเองต้องเคยผ่านตางานของคุณปอมชาญมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งชิ้นแน่นอนค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดคุยกับเขากันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปอม
สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่
กำลังวาดรูปเล่นอยู่เลยค่ะ
โอ้ชอบอันนี้นะ อันนี้เหมือนแบบทำ
ชอบ
childish illustration
ใช่ เพราะว่าสีอื่นนะวาดไม่ได้แล้ว
<laughs> อันนี้สนุกลงง่ายพี่ก็แบบวาดเล่นไปก็ไปเรื่อยๆเลย
ค่ะอุ๊ย อืม
อืม
แต่ว่าวันนี้นะคะปันไม่ได้จะมาขอแค่เคล็ดลับการวาดรูปอย่างเดียวนะคะพี่ปอม แต่ว่าจะมาขอเคล็ดลับการประสบความสำเร็จแบบพี่ปอมด้วยค่ะ
ยินดีได้เลยค่ะ
ถ้างั้นเราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่า
ได้ ไปเลยไหม
ได้เลยค่ะ พี่ปอมเกิดและเติบโตที่ไหนนะคะ
พี่เกิดที่กรุงเทพค่ะ แล้วก็จริงๆบ้านบ้านที่พี่อยู่ตอนเกิดเนี่ยอยู่แถวแจ้งวัฒนะ
อืม
หลังจากนั้นเอ่อพอคุณพ่อทำหมู่บ้าน เราก็เลยย้ายไปตามหมู่บ้านที่พ่อทำซึ่งตอนหลังก็คือย้ายไปอยู่ตรงวิภาวดีค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็คือย้ายบ้านไปเรื่อยๆตามหมู่บ้านที่ทำเลย
ใช่แต่ว่าก็ไม่ได้ย้ายถี่ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ทีนี้หนูอยากให้พี่ปอมช่วยเล่าเรื่องราวในวัยเด็กให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยคือตอนเด็กๆพี่เป็นคนเนิร์ดเราก็ไม่ค่อยพูดแล้วก็ไม่ค่อยคุยกับใครไม่ค่อยยิ้มพี่หารูปตอนเด็กๆยิ้มไม่ได้เลยอะไปโรงเรียนก็แบบเขินอะ
ค่ะ อ๋อ
ทำไมไม่รู้เป็นแบบเขินอายตั้งแต่เด็ก
ชอบวิชาอะไรมากที่สุดคะในตอนนั้น
เด็กๆพี่ชอบเลข
ชอบเลข ก็คือคนละแนวกับศิลปะเลย
คนละเรื่องเลยอะอืม
แล้วแบบนี้ความฝันในวัยเด็กของพี่ปอมคืออะไรล่ะคะ
ถ้าอยากเป็นที่สุดเลยอะอยากเป็นนก
อยากเป็นนก
ใช่ คือรู้สึกว่าตั้งแต่เด็กจะวางแผนการว่าแบบเราอยากออกจากบ้าน อยากมีบ้านเป็นของตัวเองไม่ใช่ที่บ้านไม่อบอุ่นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่บ้านอบอุ่นมากๆ อบอุ่นชนิดที่คุณพ่อกลับบ้านมาทำข้าวเย็นให้ทานทุกวัน แต่ว่าที่บ้านค่อนข้าง
คุณพ่อน่ารัก
strict มากๆ
เครียดไหมคะ
เด็กๆเครียดเพราะไม่เข้าใจว่าทำไมเราไม่เคยมี go play อะทำไมเราไม่เคยมีแบบเฮ้ยไปนั่งเล่นหินดินทรายหรืออะไรก็ได้ทำไมมันต้องเข้าสู่สล็อตแบบเรียนจบสามโมงสี่สิบห้าที่เซนโย
อืม ใช่ ค่ะ
กลับบ้านเรียนพิเศษ
อืม
เสาร์อาทิตย์เรียนพิเศษ พอตอนหลังพี่โตแล้วประมาณ สามสิบ พี่มาคุยกับพ่อแม่ก็อธิบายให้ฟังว่าแบบตอนนั้นการศึกษาของพ่อแม่ไม่ได้สูง เขาก็เลยอยากให้เราอะได้ education การศึกษาที่
การศึกษา ที่ดี
สูงที่สุดเพื่อ
ค่ะ
จะได้มีอนาคตที่ดีกว่าเขา
กลับมาที่ความฝันของพี่ปอมค่ะหลังจากอยากเป็นนกแล้วอยากเป็นอะไรอีกไหมคะ
อยากเป็นหมอ อยากเป็นแอร์โฮสเตส
เริ่มสนใจในศิลปะเมื่อไหร่ล่ะคะ
เมื่อตัวเองสอบเลขตก
จากวิชาที่ชอบ
จากวิชาที่ชอบ เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่ในระบบที่การศึกษามันโหดขนาดนี้ คือแค่รู้สึกว่าแบบในชีวิตจริงเราต้องมาสมการอย่างนี้จริงๆไหมอะคำตอบคือไม่อ่ะงั้นแปลว่าเราก็ไม่ต้องไปเอกทางเลขหรืออะไรก็ได้
อืม อืม
เปิดสมุดเอ็นเลยค่ะ
ค่ะ
อะไรที่ไม่ใช่เลข
อ๋อ
ก็เอ็นติดตอนนั้นก็ดีใจนะ เพราะว่าเขาแข่งกัน สี่พัน คนแล้วรับแค่ สามสิบสาม
ที่ไหนคะ
ศิลปากรค่ะ
แล้วหลังจากที่พี่ปอมตัดสินใจย้ายเข็มมาเรียนสายศิลป์ไปเรียนมัณฑนศิลป์เลยที่บ้านคิดเห็นยังไงบ้างคะ
คุณแม่สนับสนุนจริงๆคือคือคุณแม่นี่ถึงขั้นไปเรียนวาดรูปสีน้ำอ่ะเพราะคุณแม่บอกว่าอยากรู้ว่าลูกเห็นอะไรทำไมถึงชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ก็เลยอยากรู้
ค่ะ ค่ะ
ส่วนคุณพ่อวันที่เอ็นติดคือพ่อเป็นคนไม่ชมอะไรเลยในชีวิตอะแต่เรารู้ว่าตีห้าการที่เขามาปลุกเราแล้วบอกว่าไปเอาผล entrance กันที่ไปรษณีย์เนี่ย
ค่ะ
คือเขาตื่นเต้นแทนเราแหละรู้สึกได้ว่าแบบก็ลูกชอบทางนี้ด้วยแล้วก็
อืม
ก็แค่ศิลปากรเองมันไม่ได้ไปเมืองนอกมันอืม
อืม พูดถึงเมืองนอกแต่พี่ปอมก็ต้องไปเมืองนอกอยู่ดี
ใช่
แล้วที่บ้านว่ายังไงบ้างคะ
โอ้อันนี้ก็คนละเรื่องคนละราวเลยค่ะ
อันนี้พี่ปอมไปประเทศอะไรนะคะ
ที่ไปลอนดอนที่อังกฤษ
ไปลอนดอนไปเรียนต่อ
ไปเรียนต่อ
สาขาเดิมไหมคะ
สาขามาค่ะเป็น graphic design คือเรียนสั้นๆสองปี เพราะจริงๆแล้วมันจะผูกไปกับแผนการการเป็นนกของพี่
ค่ะ อ๋อ
คือการให้พี่แบบเออได้ออกไปข้างนอกใช
แล้วคุณพ่อว่ายังไงคะ
่ คุณพ่อไม่ให้ไปค่ะ ช่วงนั้นคุณพ่อก็ไม่คุยด้วยประมาณสองปี
โกรธ หรือว่า
เขาคงไม่ได้โกรธนานขนาดนั้นหรอก แต่จริงๆแล้วเขาคงรู้สึกว่าเราดื้อ
อ๋อ
เราก็เป็นห่วง จนกระทั่ง วันหนึ่งอันนี้แม่เล่าให้ฟังนะคะ คนในหมู่บ้านอ่ะเขาไปบอกพ่อแบบคุณธวัชชัยลูกคุณอะเก่งนะ
อืม
แบบได้ทำอันนู้นอันนี้ด้วยแบบชอบงานมากเลยพอยิ้ม
ค่ะ
แบบเสือยิ้มยากคือแบบยิ้มเลยแม่บอกโอ้วันนั้นพ่อพ่อยิ้ม
เขาเริ่มยอมรับละ ก็คือตอนเรียนจบมัณฑนศิลป์พี่ปอมไปทำ graphic design
ใช่
แล้วก็ไปลอนดอน
ใช่
ปันอยากฟังเรื่องราวที่พี่ปอมไปอยู่ลอนดอนแล้วก็ทำงานอยู่ที่นู่นกี่ปีนะคะ
นึกก่อนนานมาก จริงๆพี่ไปปี สองพันสาม ค่ะ แล้วก็กลับมาปี
ค่ะ
สองพัน สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ ประมาณนี้ก็ประมาณสิบปี
อืมประมาณสิบ
ใช่
ค่ะ
ก็ตอนไปสองปีแรกไปเป็นนักเรียนเนาะ ไปเรียนแล้วก็ฝึกงานอยู่ที่นู่นประมาณสี่ที่อะค่ะ
ค่ะ
ก็เกี่ยวกับกราฟิกแล้วก็ภาพประกอบ
อืม
อืม แล้วก็มีไปฝึกงานที่ฮ่องกง เสร็จแล้วก็ทำงานพิเศษด้วยที่นู่นเยอะแยะมากมาย
ค่ะ คือไม่ใช่ว่าเราไปที่นู่นแล้วอยากเรียนกราฟิกแล้วเป็น Illustrator เราจะได้ทำอันนั้นอย่างเดียวเนาะแบบ
โอ้โห คิดถึงจำนวนผู้คนที่เป็นแบบคู่แข่งเรามากมายมหาศาล แล้วทุกคนก็หอบความฝันไปกันในเมืองนี้
ค่ะ ทุกคนอืม
อืม มันก็มันก็ต้องสู้หนักหน่อยค่ะ
ค่ะพี่ป้อมทำยังไงให้เราโดดเด่นขึ้นมาคะ
วิเคราะห์จุดอ่อนและจุดแข็งตัวเอง ตอนนั้นก็เลยเริ่มตั้งแต่แบบทำ portfolio ทำเว็บไซต์
ค่ะ
คือคิดในมุมมองของลูกค้า
อืม
ว่าเราต้องทำยังไงให้ลูกค้าเขาจ้างเราอะ
แล้วแบบนี้พี่ปอมมีความรู้สึกท้อในชีวิตบ้างไหมคะอืม
ถ้ามีครั้งล่าสุดคือเมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว จำได้ว่ามันหนาวเหน็บมาก
ค่ะ
งานไม่เข้าเลยสามเดือน คุยกับเพื่อนอังกฤษว่าแบบโธ่ฉันแบบฉันรู้สึกตัวเองห่วยมาก เพื่อนฝรั่งพูดขึ้นมาว่าแบบ you แค่เชื่อในสิ่งที่ you ทำมาปอม แล้ว you คิดตามตรรกะของมันด้วย
อืม
แล้ว you ก็ทำมันอย่างที่
ค่ะ
you ทำไปเรื่อยๆ stay true to yourself ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งสิ่งดีๆจะเข้ามาจริงๆมันมันมันฟังดูแบบเป็นคำพูดแบบพื้นฐานเบสิกมาก
อืม เออค่ะ
แต่ในจังหวะนั้นมันช่วยเรา
พี่ปอมเคยมีบางครั้งที่คิดงานไม่ออกบ้างไหมคะ
อุ้ยมีแน่นอนใครจะไปแบบเทพคิดออกตลอดใช่
ทำยังไง <laughs> คิดออกตลอดใช่ไหม
ทำยังไงอะคะ
ทำยังไง
เปิดหนังสือ
อืม
พี่มีหลายตัวช่วย คือหนึ่งเปิดหนังสือก่อน
ค่ะ
จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยไถดู
ไอเดีย
ใน ไม่ไม่ไม่ไถดูไอเดียในมือถือเท่าไหร่อะ
ทำไมอะคะ
มันง่ายจนเราไม่จำอะไรเลย แต่พี่รู้สึกว่าความรู้สึกของการเปิดหนังสือในแต่ละอันอะมันมันมี
อืม
detail มันมีช่วงเวลาอะไรบางอย่าง ที่ทำให้มัน connect กันสองถามทีมค่ะ
ค่ะ
เราไม่ใช่เจ้าของไอเดียคนเดียวคือพอพี่ทำงานกับทีม
อ่า
พี่ว่าข้อดีมากๆ คือน้องๆ fresh กันมากอะบางทีเราก็แค่ brainstorm กันเองอะก็แบบเฮ้ยมาช่วยกันคิดหน่อย
ก็ได้หลายไอเดีย
ใช่ แล้วก็เนี่ยแหละคือข้อดีของการเป็นทีม
อืม
จนมันกลมกล่อมขึ้นมา
หนูได้ยินมาว่าพี่ปอมได้ไปร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกมาด้วยค่ะพี่ปอมได้ไปร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกมากี่แบรนด์แล้วคะ
ใครจะไปนับนะ <laughs> ไม่ได้นับเลยค่ะ
เยอะมากใช่ไหมคะ
อืมพี่ไม่ได้มานั่งนับว่าแบบเฮ้ยแบรนด์แบรนด์ระดับโลกแบรนด์ local หรืออะไรแต่ก็คิดว่าก็ร่วมงานมาพอสมควร
อืม เราได้ไปร่วมงานกับเขาได้ยังไงเหรอคะ
ผ่าน agent นะคะ แต่บางเจ้าเขาก็ติดต่อมาเองนะ คือส่วนมากบางทีลูกค้าตรงติดต่อหาพี่มา พี่ก็จะส่งให้ agent
อ๋อ
ไปดูแลแทน
เหมือนมีผู้จัดการ
ใช่
แล้วทำงานกับต่างประเทศอะค่ะมีความยากระดับไหนคะ
มันไม่ยากอะพี่ว่า
มันไม่ยาก
พี่ว่ามันไม่ยาก พี่ว่าง่ายกว่าที่ไทย
ทำไมคะ
พี่คิดว่าลูกค้าต่างประเทศที่พี่ได้ร่วมงานด้วยนะคะ มีความชัดเจนใน brief สูงมาก
ตอนนี้เราได้รู้ถึงเส้นทางการเป็นศิลปินระดับโลกของคุณปอมกันแล้ว ในเบรกหน้าเราจะมาฟังเคล็ดลับการใช้ชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จกันค่ะ ช่วงที่แล้วเราไปสำรวจเส้นทางชีวิตของคุณปอม ศิลปินที่ได้ร่วมงานกับ Global Brand มามากมาย ช่วงนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า เธอคนนี้เนี่ยมีเคล็ดลับในการทำงานให้ประสบความสำเร็จได้ยังไง
แล้วแบบนี้งานที่พี่ปอมทำเป็นศิลปะประเภทไหนเหรอคะ
มันไม่มีความคำจำกัดความที่แน่นอนหรือพูดได้ขนาดนั้นนะคะ
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
อย่างบางงานที่ทำก็มีเป็น fine art ก็คือเป็นการวาดรูป หรือบางอย่างเป็น private commission ที่ลูกค้าจ้างวาด หรือบางครั้งงานออกมาเป็นภาพประกอบ หรือเราเรียกว่า illustration ซึ่งบางครั้งมันกลายเป็น packaging กลายเป็นแคมเปญ
ค่ะ
กลายเป็นโฆษณา แอนิเมชัน motion ไปถึง เอ อาร์ แล้วพี่ก็ไปถึงเปลี่ยนพวกแบบ งานภาพประกอบเหล่านั้นให้กลายเป็น
ค่ะ
Product ให้กลายเป็น wallpaper เป็นพรม เป็นเซรามิก คือมันเป็นได้เยอะมาก
แต่ก็จะเป็นพวกรูปวาด
ใช่
พี่ปอมเคยได้รางวัลอะไรมาบ้างคะจำได้ไหมคะ
<laughs>
จำได้หมดไหมคะดีกว่า
เอ่อ จำไม่ได้หมด แต่ว่าจำได้ว่ามี Designer of the Year ที่เมืองไทยเนี่ยค่ะ แต่พี่จำปีไม่ได้ สองสามปีแล้วนะ
ค่ะ
สาขา Illustration
อืม
เราก็มีพวกแบบ Best Illustrator Worldwide Award ปีแบบอาจจะแบบ สองพันสิบสาม สิบสี่ แล้วก็อีกทีอาจจะ สิบเจ็ด สิบแปด อะไรประมาณนี้จำไม่ค่อยได้อะ
แสดงว่าแบบเยอะมากจำไม่ไหวแล้ว
ไม่เยอะขนาดนั้น ไม่ค่อยส่งงานเข้าประกวดค่ะ
อ๋อทำไมอะคะ
พี่รู้สึกว่าการส่งงานเข้าประกวดมันถูกตัดสินโดยคนกลุ่มหนึ่ง ถ้างานเราคนกลุ่มนั้นเขาไม่ได้ชอบ มันก็คือเป็นการตีว่าแบบ เอ้ยงานเราไม่ดีหรือ หรือไม่ได้รางวัลนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วแบบนี้พี่ปอมมีผลงานชิ้นไหนที่แบบประทับใจเป็นพิเศษหรือชอบเป็นพิเศษไหมคะ
มันเหมือนเรารักลูกเท่าๆกันประมาณหนึ่ง ก็จะไม่มีชิ้นไหนเด่นกว่าชิ้นไหนอะค่ะ แต่ว่ามันมักจะมีมีเดียม เช่น เอ่อ เมื่อหลายปีที่แล้วตอนที่พี่ทำเซรามิกออกมาครั้งแรก อันนั้นก็จะแบบ
ค่ะ
เฮ้ย นั่นคือสุดยอดแล้วจาน ออกมาเป็นจานเนี่ยเรา happy สุด ตอนนี้ก็คือออกมาเป็นวอลเปเปอร์กับพรมซึ่งพอทำเป็นวอลเปเปอร์ออกมาความรู้สึกที่เราเดินเข้าไปในห้องที่ที่มัน
ค่ะ
cover ด้วยวอลเปเปอร์เราเนี่ย
อืม
เราจะรู้สึก stun เราก็แบบ happy มาก
อืม
หรือว่าความรู้สึกของเวลาที่เราออกแบบพรม
ค่ะ
แล้วเราได้รับเขามาของมาส่งอย่างเงี้ยค่ะ แวบแรกที่เราเห็นเราจะแบบ อยากสัมผัสรู้สึกถึงอะไรบางอย่างว่าแบบเฮ้ยน้องมีชีวิต
แล้วแบบนี้พี่ปอมมีวิธีฝึกฝนหรือพัฒนาเอ่อ skill ของเรายังไงบ้างคะ
ทำทุกวัน คือพี่ค่อนข้างเป๊ะเรื่องเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นพี่จะใช้ชีวิตทำงานตั้งแต่
ค่ะ
สิบโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่ง
คือเป็นเวลาทำงาน
เวลาทำงานจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้น คืออยากจะสอนน้องๆเรื่องการ blocking time เด็กๆก็จะถามกันกลับมาว่า เอ้าพี่คะแล้วมันจะทำยังไงในเมื่อเรามีอย่างอะไรอยากทำเยอะมาก
ที่ต้องทำเยอะมาก อืม
พี่ก็มักจะบอกทีมทุกคนว่าให้ทำ blocking time เกิดขึ้นเช่น
คือตารางเวลา
ถ้าเมื่อก่อนมันอาจจะเรียก to do list ซึ่ง to do list อาจจะยำสิบอย่างเอาไว้รวมกันแต่ยูไม่ทำครบสิบอย่างหรอก
อืม อืม
พี่จะเรียก successful list คือยูไม่ได้ยำสิบอย่าง แต่ยูเลือกสิ่งที่ยูทำในวันนั้นได้ successful
อืม
และ efficient ด้วย คือมีประสิทธิภาพด้วย
อืม
ยูอาจจะทำได้สามอย่าง แต่สามอย่างนั้นน่ะ คือเป็นของหนักที่ยกออกไปได้เลยอะ
มันสัก อ่า ก็จริงๆการแก้ปัญหาก็ง่ายๆเนอะเรา list ทั้งหมดมาก่อนแล้วก็จัดลำดับความสำคัญ
ใช
อันไหน่สำคัญที่สุดเอามาทำก่อน
จริงๆไม่เชิงว่าเอามาทำก่อนนะคะ
ได้ไหมคะ
แต่มันต้องถามตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ alert เวลาไหน
อืม
บางคนเขาเป็นคน alert บ่าย ให้เขาทำสิ่งที่สำคัญตอนเช้า เขาก็ไม่ได้ใช้สมองช่วงที่เขาจุติแบบประจุที่สุดนึกออกใช่ไหม
ก็ไม่ได้ อืม
อย่างพี่เป็นคน active บ่ายโมงถึงสี่โมง พี่ก็จะจัดอะไรที่มันหนักอะแล้วมันต้องรับผิดชอบแล้วมากองตรงนั้นเลย
ค่ะ เอามาไว้ตรงนั้น ในการทำงานศิลปะค่ะพี่ปอมต้องให้ความสำคัญกับอะไรบ้างคะ
ตอนนี้พี่ให้ความสำคัญกับหลังไหล่บ่าสะบักนิ้วมือร่างกายล้วนๆเลยค่ะ
ร่างกาย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยดูแลเลย พอแตะเลขสี่อะค่ะ จริงๆตั้งแต่สามสิบกว่าเราก็จะรู้แล้วนะว่าหลังไหล่เราไม่สามารถวาดกำแพงใหญ่
ค่ะ อืม
ได้แบบเหมือนเมื่อก่อน จากคำแนะนำของวัยเลขสี่นะ บอกเลยว่าการนอนที่เพียงพอค่ะ
ค่ะ
ทำให้ชีวิตเปลี่ยนเลยถ้าน้องๆยี่สิบกว่าดูอยู่ก็แบบแหมพี่อะหนูนอนแบบตีหนึ่งตีสองหนูก็ตื่นมาทำงานได้ ใช่คุณตื่นมาทำงานได้
อืม
แต่ถ้าคุณนอนสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่ม
อืม
แล้วคุณตื่นเจ็ดโมงเช้าอะมันคืออีกโลกหนึ่งที่สมองเราเคลียร์แล้วมันทำให้เรากลายเป็นเหมือนแบบ Wonder Woman ที่มีพลังงานคูณสอง
อืมพี่ปอมมีเป้าหมายหรือว่าสิ่งที่อยากจะทำในตอนนี้หรือว่าอนาคตบ้างไหมคะ
ถ้าในเรื่องของงานนะคะก็เรากำลังจะเปิดนอกจากพรมกับ
ค่ะ
wallpaper แล้วพี่ก็จะเปิดเป็น print service คือเหมือนกับ print on canvas ขายด้วย
อืม
แล้วก็จะมีการทำผ้าบุแล้วก็ทำโป๊ะโคมไฟทำหมอน
ค่ะ
คือเป็นการนำสิ่งที่เราออกแบบไว้แล้วอะค่ะมา
ค่ะ
utilize ให้กลายเป็น product อย่างอื่นๆ
อืมก็
อันต่อไป
อ่า
อันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง แต่อีกเป้าหมายเนี่ย
ค่ะ
เป็นอีกเรื่องเลย คือตอนนี้คิดว่าด้วยวัยมันอยู่ในช่วงของการที่แบบคืองานทุกวันนี้ที่ทำอยู่อยากจะหาเงินได้แล้วมีประโยชน์กับคนรอบๆข้างมากกว่านี้ เมื่อก่อนตอนสามสิบจะรู้สึกว่า
ค่ะ
เราอยากมีเงินเยอะๆเราทำงานไปเพื่อเงิน
อืม อืม
แน่นอนว่าเราทำงานที่เรารักแต่มันก็เพื่อเงินหรืออะไรจนวันหนึ่งพอเรามีพอแล้ว
อืม
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อยากทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วย
เออเมื่อวานนี้เองมั้งเพิ่งประกาศผลไปปอมจัดทำทุนการศึกษาขึ้นมาเล็กๆสามทุนให้กับนักศึกษาศิลปะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นงบส่วนตัวกับบริษัท
อืม ค่ะ อืม
ของปอมเท่านั้นเองไม่ไม่ได้คิดจะแบบมีสปอนเซอร์หรืออะไรไม่เปิดรับด้วยคือคืออันนี้อยากทำกันเองเป็นการจัดประกวดให้นักศึกษาที่เรียนศิลปะค่ะ
อืม
ส่งมาว่าแบบ what is your happiness อะไรเงี้ยเหมือนทำงานมาชิ้นหนึ่งเพื่อที่เราจะได้ใช้ในการตัดสินซึ่งอันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่เราเพิ่งเปิดทำทุนการศึกษา
แล้วสำหรับน้องๆที่เขาสนใจอาจจะสนใจทุนของพี่ปอมจะติดตามช่องทางไหนได้บ้างคะ
จริงๆก็จะประกาศอยู่เสมอทั้งใน ไอ จี แล้วก็ Facebook อะค่ะ
อืม
ก็แค่พิมพ์ปอมชาแล้วก็อ่ะไปเป็นแฟนคลับหรืออะไรไปอะไรอย่างนี้
ก็ติดตามได้ข่าวสาร
ใช่ค่ะ
พี่ปอมคิดว่าจะเลิกทำงานศิลปะบ้างไหมคะ
ไม่น่านะอาจจะมี
ทำไปเรื่อย
เออทำไปเรื่อยๆอาจจะแค่ทำน้อยลงในบางวัน
ๆก็ลดเวลาลงแล้วไปทำอะไรต่อคะ
ใช่ค่ะ ขายพรมขายวอลเปเปอร์เนี่ยแหละค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะพี่ปอมอยากให้คำแนะนำกับน้องๆที่สนใจอาชีพนี้หรืออยากจะทำงานด้านนี้ค่ะ
อยากจะบอกจริงๆว่าแบบ อย่ารีบอะค่ะ
อย่ารีบคือยังไงคะ
อย่ารีบเราแค่รู้สึกว่าทุกวันเนี้ย ฟีดที่เราตามกันอยู่ไม่ว่าจะแบบ Facebook ไอ จี Clubhouse หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันโชว์คนที่เขาประสบความสำเร็จเนาะแล้วบางทีเขาถ่าย
อืม
time lapse หรืออะไรแล้วมันรู้สึกว่า
มันเร็ว
มันทำง่าย เส้นทางของคนคนนั้นถ้าไม่ได้ศึกษาชีวิตเขาเป็นสิบปีก็จะนึกว่าแบบเอ้ยอ๋อมันแค่ตวัดตวัดมันแค่นี้เองแต่ในความเป็นจริงมันคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากร
อืม
ที่เขา make it happen
อืม
อย่ารีบคือหมายความว่าค่อยๆสร้างอะค่ะ
อืมหรือสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ได้เป็นทั้งหมดของคนคนนั้นก็ได้เขาผ่านอะไรมาบ้างเราไม่รู้เลยวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปอมมากๆเลยนะคะที่มาแชร์เรื่องราวประสบการณ์ให้กับปั้นแล้วก็คุณผู้ชมฟังนะคะขอบคุณนะคะ
ใช่ ขอบคุณมากค่ะ
แต่ก่อนกลับค่ะปั้นจะรบกวนให้พี่ปอมพาชมผลงานรอบๆนี้ได้ไหมคะ
ได้เลยยินดีค่ะ อันนี้เป็นแบรนด์ของตัวเองคือสวูนนะคะพวกนี้ก็จะเป็น private commission หรืองานศิลปะที่บางทีอยากวาด
สำหรับเทปหน้าป้าจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะคนเก่งอาจจะอยู่ใกล้บ้านคุณหรือใช้ชีวิตแบบคุณก็ได้ค่ะแล้วพบกันสัปดาห์หน้านะคะวันนี้ปั้นต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ว่าจริงๆมันวาดไม่ยากถ้าแบบทำ
สวัสดีค่ะพี่ป้อม ค่ะ
repeat ไปต่อก็ อาจจะมีลุ้นอันนี้พี่ก็ลองทำดูเหมือนกันลองแบบทำง่ายๆจริงๆมัน
ค่ะ
blend สีได้ด้วยแบบสมมติอันนี้ใช่ไหมเอาแบบน้ำเงินมาใส่ตรงนี้เข้าไปอย่างเงี้ยใช
ค่ะ นี่นี่ห่นูก็พยายามเป็นแล้วนะคะ
ทำได้อีก